อะไร
ใบไม้
อะไรใบไม้
ใบไม้
โทรศัพท์คุณอ่ะ โอ้ เออ โน
เย็น ดูดูดูตัวเองดูดิ ตัวเองดูช้าง
ใจเย็นโน โน
ตัวเองดูใบไม้น่ะ
อะไรคือใบไม้
เนี่ยสมุนไพรแหม
เดี๋ยวเขาเอาไว้วันหลังก็ได้ เอาไว้ตอนเย็นก็ได้ เฮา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  อ่ะ เย้ หย่อ เดี๋ยว เฮ้ย เก่งอันนี้เดินนำหน้าเขาเลยเนี่ย ไปหาเด็กเกิดใหม่ไหม ไปหาไอ้ ชื่ออะไรนะ เก่งนะเราเนี่ย มานี่ เดินเบียดเขาทำไม โอ้เดินนำพี่ด้วยครับ เดินนำพี่สาวด้วย ภาพชัดเสียงชัดดีไหมครับ ว่าใครไปไล่ไก่อะไรอีกวะ มานี่มานี่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมานี่วะ โอ้โห มานี่มา มาโอ้โหโอ้โหโอ้โหอะไรเนี่ยปิวเลย อือหืออือหือ เฮ้ย อือหือ ไปเบียร์ทำไมลูก มานี่
ตัวเองเดินเร็วปะ เดี๋ยวมันเดิน
เดินในป่าเนาะน้องบอก หนูอยากเดินในป่า เม ไม่จะได้ยินแค่เสียงผมนะ โอ้ มานี่ เดินดีๆเป็นไรเนี่ยฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ควานเสือเอาจริง นี่ ไปพี่บัวแล้วนี่บัวแล้วนี่เฮ้ยเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว บัวไปแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เบนนะเบน มาเนี่ยมามา เร็วเร็วเร็ว เออเออ เร็ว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  ไม่ให้ใครแซงด้วยนะครับ พี่บัวจะแซงหนูไม่ได้นะ หนูไปแล้ว ภาพชัดเสียงชัดทีมครับ กินต้นบักมี่ไหม เฮ้ย เฟี้ยวฟ้าวมาก โอ้อยากเบรกก็เบรกนะครับ หืมหืม หืมไปหานะโม ไปเยี่ยมนะโมพุทธยะ สวัสดีครับแม่แม่ครับ ภาพชัดเสียงชัดดีครับโอ้โหได้กินสับปะรดแล้วฮะรสสับปะรดออกแล้ว วันนี้เราจะได้กินสับปะรดกันนะครับ อืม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  อืม โอ้ ถ้าปล่อย เชือกอื่น มี โอ้ อะไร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 นี่ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็ว เร็ว นาโนมาเยี่ยมนะโมแล้วเร็วเร็วเร็ว
สวัสดีเจ๊สวัสดี
ดี เออ เร็ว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  เอา เออ ไปไหนกลับมานี่โอ้ โอ้ยดูชื่นเฮ้ยอย่าไปอย่าไปต้นกล้วยเขานะ โอ้โหพี่บัวมาเยี่ยมครับเลตุ้มเป้ครับผม
ตัวแล้วก็น้องนาโนนะคะนี่มาเยี่ยมน้องนโมนะคะนี่ ขอบคุณมากครับ
ถ้าถ้าโนวิ่งก็เราก็ ช่วยกันจับนะครับแม่แม่ ไปโนไปหาน้องหน่อย หาน้องนโมเร็ว เดี๋ยวใช่ก่อน เขาซื้อมาให้นโมเล่นหรือซื้อมาให้นาโนเล่น ชื่อคล้ายๆกันนะ ไอ้ สบายใจ
ค่ะพี่บัวมาเล่นด้วยนะคะวันนี้
อืม
ก็น้องนาโนแล้วก็พี่พึ่งนะคะ
อืม อืมอืม
โอ้พอเสือมาข้านาโนมาเองเลยนะ
แม่คว้าเราไปตัดหญ้าอยู่ โอ้
เอง เลยน้ำมัน
อืม
ไหนน้อง
น้องอยู่นู่นนะมันห้ามตกลงมาดูน้องหรือมาดู ดูกันเองนะครับ โน่บักโน่เพิ่งเดี๋ยวดินกองนี้เดี๋ยวพี่เล่นรอนะน้อง รอพี่ก่อน
เดี๋ยวนะ นี่ที่บ้านไม่มีเหรอหญิง
ที่บ้านไม่มี ที่บ้านพังหมดแล้ว แต่กำลังสั่งไปอีกสิบรถอยู่ นี่กินอ้อยนี่กินอ้อยนี่โน่ นี่อ้อยนี่อ้อยนี่ แน่แน่แน่จะเข้าไปหาน้องเองนะ โน่ โน่หักหักโน่ถอย นั่นไปกินอ้อยนั่น ถอย อืม เฮ้ย
ก็อยากให้แก
เออ เอา
น้องเห็นเลย
ถอย อืมเอาไปแล้วครับผม ถอย มันกินน้ำห้อนบ่นั่น
น้ำยาเลย
เออ
ไม่น้ำกินเลย
ถอยลูกถอย
จะเสร็จโอ้เลยค่ะ
สลัโอ สลัโอแกงนี้มีแต่สลัโอนะครับ ถอยลูกถอยใจเย็นใจเย็น ใจเย็น แล้วเวลาคอบัวมานั่นเลยดื้ออะไรเด้อ อ่ะ นาโน สนนะ ตามภาษาเด็ก หากินอ้อยกินสับปะรดฟรีแถวนี้นะฮะแต่ว่าดูแล้วสับปะรดเราน่าจะได้วันนี้แหละ ถอย สองรถนะครับของแม่แม่ เอฟ ซี รถหนึ่งนะครับแล้วก็ของเราเองก็หนึ่ง นะครับในการ ซื้อสับปะรดรอบนี้ซื้อมาแจกอีกรถหนึ่ง เออ โน นโมบอกยังไม่ยังไม่ดื้อนะครับ ถ้านโมดื้อจะ หญิง หญิงใจเย็นหญิง สุดยอดดีครับ มา ถอยมา เฮ้ยเสื้อด้วยนี่เสื้อด้วยนี่
แข่งที่นาโน่เลยเอา
เห็นนะโนแลนเข้าไปพังเนี่ยนั่นเฮ้ยโอ้โห โนเตะ โนเจลูก อาจิ้ม คืออะไร เออนั่นก็นอนเหมือนกันอันนั้นก็นอนเหมือนกันตัวนู้นก็นอนนะครับตัวนี้ก็นอน สบายใจ ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ย นาโนเต็มเสื้อพ่อแล้วนะ มองพี่นาโนเลย เอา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  จะไปไหนวันนี้ เขาเรียกกันน้องบ่ ฮะไอ้หนาอัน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 หนาถอยลูก เออดูนโมเล่นนโมเล่นถอย
เก่งรับไปเห็นบอลก็เสีย
กิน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 ถอย โอ้ โอ้ เหรียญนอนมากลางเลยวะ เฮ้ย ดื้อนะ ไอ้กินอ้อยไปกินกล้วย ป้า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 เห็นไม่ชี้แล้วป้า ชี้กระบัวไปแล้วป้าป้า เร็ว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  พี่ชี้กับพี่บัวไปแล้วหุ่นไปเร็วเร็วมามามาเนอะ มามาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ถอยลูกถอยมา ถอยถอย โอ้ยกิ่งเป็นลูกเน่าแล้ววะ ถอย มาเนี่ยมามา ป้าป้า มา มานี่ ไปกันเร็วเร็วพี่บัวไปแล้วเร็วพี่บัวไปแล้วเร็ว เออ ถอยถอยถอย สนจริงนะ นะ ขาหัก เฮ้ อืมจะไปเล่นกับน้อง มานี่ไหม นี่ผมกำลัง ดึงช้างอยู่นะครับ ดึงแบบว่าปัดเลย ดึงไปฝั่งไหนไปฝั่งนั้น
บักนัดเอาไว้ในผมเดียว
อืมไว้ในผม เฮ้ยเฮ้ย เล่นได้ยังเล่นได้ยัง มา เดี๋ยวนิ่งๆลูกนิ่งๆนี่ อยู่กับเสือ ไม่ต้องกลัว น้องบอกอยู่กับเสือมันไม่กลัวครับ อ่า นิ่งไหม ไม่ไม่บอกจับได้จับได้เวลิกูดมากกว่านี้ นี่ปล่อยเลยก็ได้นี่ไม่เป็นไรเนี่ย โอ้ นี่เดินไปไหนลูก <laughs> เฮ้ยพี่พี่อยู่ข้างหลังเลยไหม โนซิ่งครับ เดิน โน เดินตรงๆไม่เป็นหรอ เอ้ยจะจะโอ้โหจะเตะหมาอีกประตูมันออกแล้วประตู ประตูบอกเจอบัวบานแล้วต้องมาเจอบัว บัว เจอบัวบานแล้วต้องมาเจอบัว ตูมบัวลอยอีก วันนี้จิโก้นำหน้าทีมนะครับ ไม่มีเทไม่มีดำนะ วันนี้ เข้าไปที่เดิมกันแล้ววันนี้ เล่นแก้วตาไหม ฮะ ไปเล่นแก้วตาไหม เบน ไม่ต้องจับก็ได้นะครับ ไม่รู้จะจับทำไม ก็เดินของเขาได้นะ เออดู ไปเดินกลับบ้านลูก ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เราไม่ไม่ดึงอะค่ะเขาจะเดินไปข้างหน้า
ดูดูดู ตัวจีตัวจีโอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวไปเองไปคนเดียวเลยด้วย เบน เฮ้ย มานี่ โอ้ย มานี่ มานี่เขาไม่เขาจะป่าแล้วมานี่ห่วย มานี่มานี่ ดูฮะเดินไป กำหูไว้นั่นละ หูยานแน่เอง ถ้าดื้อนี่แส้ฟาดเลยนะ เดี๋ยวไปกินหญ้าจูนเกี่ยวหญ้าให้อยู่ มา มา
ไม่เดิน
มานี่ ตีโค้งก็ตีโค้งไกลนิดนึงครับ มานี่ เฮ้ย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 ไม่ให้ไม่ให้ไปชื่นแซง โอ้โหโอ้โห ยังไม่ยอมให้ชื่นแซงเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรื่องติดเร็วท่านผู้ชม
เฮ้ยนู่นบัวอยู่นู่น เฮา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  ใจเย็นลูกใจเย็น เย้มันยางตรงก็เป็นภาษานะ เดินตรงๆลูกเดินตรง เฮ้ย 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 เอาไปไว้ในกุก่อนนะ เดี๋ยว จุดจุดเรา วิ่งเร็วตรงทางโค้งเนี่ยแหละ เข้าไปในข้อก่อนไปไปเฮ้ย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 เออไป สงบสติอารมณ์ก่อนนะ เออเฮ้ยเฮ้ยวิ่งแล้ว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  อะไรจ๊ะ ชื่นเขาวะนี่ เดี๋ยวเดี๋ยว มา อ่านะครับเดี๋ยวถ้าเอาไปตรงนู้นน่าจะวิ่งไปหาแม่แน่ ครับเดี๋ยว กักบริเวณด้วยก่อน อะไรจ้าหนู เรียบร้อยครับแม่แม่ กักบริเวณไว้แล้ว ชื่นไปเอาถุงอะไรไปเลยนะชื่น โอ้แม่วันหนึ่งมันหมามันกัดมาจากไหนเยอะวันหนึ่ง นาทีระทึกเขาวะ เฮ้ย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 โซ่นะเฮ้ยโซ่นะเฮ้ยเฮ้ย เดินครับ ใช่ครับเนี่ยถ้าถ้าถึงมันจะวิ่งไปหาแม่ เลยแบบรีบออกมา
ตกใจ
ออกตกใจชื่อนั้นนี่ชื่อชื่อก็ไม่ได้ผูก บัวก็อยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้โหเป็นการ เล่นดินกันสองสาวเขา บัวร้องเรียกแม่แม่แล้วนะครับ โอ้เวลาก็เดินมาถึงยี่สิบนาทีแล้วก็อุ๊ย ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์ ทำไมดูคลิปกีนอโวคาโดไม่ได้เดี๋ยวเขาลงใหม่นะอาจจะเกิดผิดพลาดทางเทคนิคนะผม สวัสดีครับ